วันนี้วันดีเป็นวันที่ทุกคนต้องมารวมตัวกันค่ะ เพื่อรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ สามีเจ๊หมูนางก็เลยไม่พลาดที่จะทำอาหารเลี้ยงญาติๆและเมนูที่นางทำวันนี้ก็คือก๋วยจั๊บไก่น้ำข้น น้ำซุปเข้มข้นไก่ก็ต้มมาเปื่อยๆรสชาติกลมกล่อมมาก บอกเลยค่ะว่าเครื่องแน่นเครื่องเยอะเอาใจญาติผู้ใหญ่สักหน่อย สามารถปรุงรสได้ตามใจชอบอีกด้วยนะคะ ไม่รอช้าไปค่ะ ไปดูนางทำอาหารที่ครัวกัน เริ่มจากตั้งกระทะค่ะตามด้วยน้ำเปล่า น้ำเดือดแล้วตามด้วยน้ำแป้งมันค่ะใส่ลงไป แป้งมันจะทำให้เส้นก๋วยจั๊บเหนียวนุ่มมากขึ้นค่ะ จากนั้นเราจะต้มเส้นก๋วยจั๊บค่ะ คอยคนไปเรื่อยๆรอให้เส้นก๋วยจั๊บของเราสุกแล้วก็ม้วนเป็นหลอด เสร็จแล้วก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากเทน้ำเปล่าลงในหม้อประมาณครึ่งหม้อนะคะ น้ำเดือดแล้วก็นำอบเชยแล้วก็โป๊ยกั๊กลงไปต้มค่ะ ตามด้วยรากผักชี ซุปก้อน กระเทียม พริกไทยป่น จากนั้นตามด้วยน้ำตาลปี๊บเข้าใส่ลงไป ผงพะโล้ แล้วก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากัน จากนั้นนำไก่ที่เตรียมไว้ใส่ลงไปค่ะ ใครจะใช้เป็นไก่ส่วนอื่นก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเนื้อสัตว์แบบอื่นก็ได้ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำ แล้วคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน สามีเจ๊หมูจะต้มไว้ประมาณ2 ชั่วโมงค่ะ จากนั้นตามด้วยเต้าหู้ค่ะใส่ลงไป คนให้เต้าหู้นั้นจมน้ำก๋วยจั๊บของเราเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆรอให้เต้าหู้นั้นสุกแล้วก็นุ่ม เวลาทานจะได้ไม่เหนียว บอกเลยค่ะว่ากลิ่นหอมมาก พอได้ที่แล้วเนี่ยก็นำมาตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ ตักให้เต็มถ้วยเลยนะ จะได้ทานอิ่มๆ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับเมนูก๋วยจั๊บไก่น้ำข้น เส้นก๋วยจั๊บเหนียวนุ่มโรยผักชีต้นหอมและก็กระเทียมเจียวเนี่ยโหบอกเลยค่ะว่าอร่อยมากสงกรานต์นี้อิ่มแน่นอนทั้งครอบครัวเลยค่ะทุกคนไปจ้า ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ